ฟังคลิปย้อนหลังกับรายการก๊อกก๊อกก๊อก ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการคอลลาเจนเปปไทด์บำรุงกระดูกและผิวพรรณให้ดียิ่งขึ้นนำเข้าจากญี่ปุ่น 100% จากปลา
เสี้ยวรักก่อนหายนะ ใช่ไหมพี่เสี้ยวรักหรือเลี้ยวรัก
ใช่ครับผม
เสี้ยว
เซี่ยวครับเซี่ยว
เสี้ยวรักก่อนหายนะยังไงครับเรื่องนี้เชิญเลยครับ
ครับ ก็สวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องที่รักและเคารพทุกท่านนะ
ครับ
<laughs> ทักแบบละครวิทยุสมัยก่อน
อืมครับ
นะฮะ ก็เริ่มเรื่องเลยนะครับเสี้ยวรัก แต่เริ่มจาก คนชื่อพีทนะฮะเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ได้มาจากคนชื่อมูทูนะ
จำได้
มูทูเนี่ยมูทูเนี่ยก็ จะเป็นคนที่ มีเรื่องเยอะ
อืม
นะ สุดยอดเลย เรื่องเล่าเขาเยอะมาก
ครับ
มูทูเขาเล่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของครูนะครูชื่อพีทเป็นคนมาบรรจุใหม่ในพื้นที่ห่างไกล
ครับ
ตามชนบทนะฮะหน้าตาก็ธรรมดานะ ไม่จัดว่าหล่อ
อืม
แต่เป็นคนดูใจดียิ้มง่าย เด็กๆก็ชอบเรียนกับแกเพราะแกชอบเล่านิทาน
ครับ
นิทานหลอกเด็กเวลาเด็กง่วงก็เล่านิทานประจำ ตกเย็นไม่รู้ทำอะไรก็สั่งสรรค์ ก่อนเป็นลูกชายอบต.
อืม
ที่บอกที่พ่อไม่มันปั้นมึงจะให้เป็น รับช่วงต่อนะฮะ ก็ต้องคบกับข้าราชการคบกับคนที่มีหน้ามีตาในพื้นที่ ก่อนก็ชวน ตกเย็นก็จะชวนไอ้พีทไปเที่ยว ไปกินข้าวต้มที่ตลาดอ่ะ
ครับ
ข้าวต้มที่ตลาดนี้ก็จะเป็นข้าวต้มที่ ก็อย่างว่าในบ้านนอกส่วนมากก็จะพาไปตลาดไกลๆประมาณ10 กว่าโล ก็ก่อนเนี่ยก็ไปกินข้าวต้มเป็นประจำ สาเหตุที่ก่อนไปกินข้าวต้มเป็นประจำว่าติดเด็กเสิร์ฟคนหนึ่งชื่อพิมพ์ ก่อนนี่เป็นคนรูปร่างหน้าตาดีนะฮะ ส่วนพิมพ์ ก็จัดว่าเป็นคนสวยแบบเรียบๆขยันขันแข็งรอยยิ้มมีเสน่ห์นะเป็นเด็กเสิร์ฟนะฮะ
ครับ
สาเหตุที่ก่อนพาพีทซึ่งเป็นครูไป เพราะว่าก่อนนั้นลอกพีทไล่คุ้มนะ
อืม
เพราะพีทหน้าตาธรรมดา เหมือนเอา พีทก่อนก็เหมือนเอาพีทไปเสริมบารมีไปงั้นแหละ
ครับ
เวลาพีทก็ไม่เคยคุยนั่งยิ้มเขินๆเวลาที่ก่อนแซวพิมพ์ ไอ้พีทก็นั่งยิ้มให้ยิ้มเขินแทน เวลาก่อน ก็ใช้เด็กเสิร์ฟคนหนึ่งอีกคนหนึ่งในร้านเนี่ยชื่อว่าพี่เก้นะฮะ
ครับ
พี่เก้คอยสืบวิธีที่ว่า พิมพ์คิดยังไงกับแก
อืม
พี่เก้มารายงานเลย อ๋อ
อืม
<laughs> ก็บอกว่า ก็พี่เก๋ก็อึกอักอึกอักแบบเนี้ย อยู่นั่นแหละ
อืม
เขาก็บอกเขาชอบนะ เขาไม่ได้ชอบก่อนแล้วเขาชอบเพื่อนพี่
อ้าว
จบเลย
ครับ
โลกของก่อนเลยแทบจะแตกตรงนั้นนะ
ดับสลายครับ
จริงๆอ่ะ มันไม่ใช่เป็นเรื่องของอกหักหรอกเพราะว่า ก่อนมีผู้หญิงเยอะด้วยความรูปร่างหน้าตาดีจีบผู้หญิงส่วนใหญ่ก็ติด
อืม
อายมากกว่าแค้นก็แค้น
อืม
กูหล่อกว่ามันยังเยอะ
ครับ
คารมกูก็ดีกว่า ไม่ผู้หญิงจึงไม่สน
เออ
แต่เพราะว่าเป็นลูกนักการเมือง ก็เลย แสดงสปิริตโชว์นะบอกให้พีชจีบเถอะเขาชอบกันเป็นแฟนกัน ก่อนก็แอบมองห่างๆด้วยสายตาแบบ เดาอารมณ์ไม่ถูกอะ
ครับ
จนกระทั่งพีชกับ พิมพ์มาแต่งงานกันมาอยู่ด้วยกัน ในงานแต่งก่อนก็ไม่มา
อืม
แล้วก็หายไปจากชีวิตคนทั้งคู่ไปเลย
ครับ
ก็อยู่ด้วยกันมา ตั้งนานนะฮะในระหว่างที่ทำอาหารเย็น พีชก็จะเป็นคนที่ ปากหวาน เหมือนกับเป็นคนชมคน คนใจดีนะบอกว่า ทำกับข้าวเก่งด้วยสวยด้วย
ครับ
หายากนะ ก็เขินๆก็พูดกันเขินๆแต่ คำพูดเนี่ย มัน ทำพอมองที่หน้าพิมพ์ พิมพ์มันเริ่มหน้าซีดเหงื่อออก
อืม
อากาศเย็นเจี๊ยบเลย
ครับ
ตอนนั้นหน้าหนาวนะแต่พิมพ์เหงื่อออกเฉยเลย
อืม
ก็สังเกตพีชก็เป็นครูสังเกตเป็นอะไรหน้าซีด
ครับ
ก็ จะเชื่อหรือเปล่าพิมพ์ก็บอกพี่จะเชื่อดูหรือเปล่านะอย่าว่าดูนะ ฝันร้ายซ้ำๆเห็นใครไม่รู้มายืนปลายเตียงทุกคืน พีชก็ไม่รู้
ครับ
จะพูดอะไรดีจะปลอบใจว่าด้วยตัวเองเป็นเรื่องวิทยาศาสตร์ คนไม่เชื่อเรื่องพี่ ก็บอก ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวฝันร้ายก็กลายเป็นดีนะ เอาไปทำบุญด้วยกันเดี๋ยวก็ ก็ ตั้งแต่นั้นมาพิมพ์ก็ไม่เหมือนเดิมครับ ผ่านไป3 เดือน พิมพ์ที่เคยเป็นคนพูดน้อยขยันขันแข็ง กลายเป็นคนหงุดหงิดง่าย เปลี่ยนไปทั้งอารมณ์แล้วก็สายตา
ครับ
ข้าวปลาก็ไม่กินไม่ยอมนอน ไม่คุยกับพีทเลย เวลาพีทว่าเป็นอะไรเนี่ยไม่คุยกันเลยก็บอกว่า พิมพ์ก็หงุดหงิดใส่ ด้วยคำตอบที่ว่าวุ่นวายอะไรอ่ะ
อืม
ไม่อยากคุยด้วยถามงุดหงิดงุดหงิดอยู่กันเลย
ครับ
จนกระทั่งวันหนึ่ง ก็ถามด้วยความเป็นห่วงเหมือนเดิม แต่พิมพ์บอกว่าไม่มีอะไรจะพูดแล้วนะเลิกกันเถอะรำคาญ
เออๆ โอ้
พีทก็บอกเราเล่นไปเนี่ย ไม่เคยทะเลาะกันเลยนะ
ครับ
เราอยู่กันดีๆนะผมก็ไม่เคยพูดอะไร ไม่ดีกับคุณทำไมถึง แค่ทำไมถึงนะคุณผม พอแล้ว
อืม
ไม่รู้เป็นอะไร เบื่อไง ไม่ชอบเกลียดมึง
โอ้
กูเกลียดมึงเข้าใจปะ
<chuckles>
แล้วก็เดินหันหลังจากบ้านไปเลย
เออ ครับ
พีทน้ำตาซึมอะไรวะเนี่ยอยู่ดีๆ
อืม
เพราะฉะนั้นพิมพ์ก็หายไปไม่รู้อยู่ไหนเลย
ครับ
ไปบ้านพ่อตาแม่ยาย ก็ไม่อยู่ ไปได้วะ
อืม
ก็ตามหากันจนกระทั่งมีพี่เอ พี่เก้นะพี่เก้ที่เป็นคุณ แม่สื่อให้ พี่กรณ์
ครับ
พี่เก้บอกว่า เป็น พี่เก้เป็นเด็กเสิร์ฟในร้านเดียวกับพิมพ์
อืม
โซคาวอะ ก็ดูดีก็ท่ามอะพีททะเลาะกับพิมพ์เหรอ จะบอกว่าเดี๋ยวนี้ พิมพ์ แต่งหน้าจัดลงจากรถเก๋งป้ายแดงอยู่นะ
ครับ
จำแทบไม่ได้ พีทบอกว่าเฮ้ย เจอที่ไหนแล้วโหคิดถึงกำลังตามหาพ่อแม่ตามมา บอก ก็เดี๋ยวนี้เขาได้ดีแล้วแหละไม่ต้องห่วงเขาอยู่ดีกินดี มีรถหรูขี่
อืม
พีทก็สะอึกดิ
ครับ
เพราะเขาเป็นครูจนๆมีแต่มอเตอร์ไซค์เก่าๆ
อา
พีทก็เล่าให้เก๋ฟังมีอะไรก็เก๋ก็คอยโทรคุยกับพีททุกวัน
ครับ
จนกระทั่งเก๋หลุดปากบอกว่า จำก่อนได้ไหม
อืม
จำก่อนได้ไหม
อา
พี่เป้จำก่อนได้ไหม
ก่อน อา
ก่อนก็คือผู้ชายที่ไปจีบพิมพ์
อา
พี่เป้จำได้ไหม
ครับ
ก่อนก็คือผู้ชายไปจีบที่จีบพิมพ์แล้วสุดท้ายผู้หญิงก็มาชอบพีทอ่ะ
อืมๆ
จำก่อนได้ไหม ไม่มีอะไร พีทก็บอกว่า พอพี่เก๋พูดคำว่าไม่มีอะไรแค่นั้นแหละ พีทก็เดาได้ทันทีคำว่าไม่มีอะไรอ่ะ พี่เป้ก็คงเดาได้นะ
เออมีแน่
มีแน่แหละ ก็คือพูดง่ายๆว่า พิมพ์หนีไปอยู่กับพี่กรณ์แล้ว
เออ
ก่อนซึ่งเป็นลูกอบตนะ
ครับ
ก็หนีไปอยู่แล้วก็บอก ตอนนั้นที่พี่กรณ์ตามจีบอยู่ ก็ไม่มีวี่แวว สุดท้ายพิมพ์ก็คาดมาชอบพีท แต่ก็ ทำไงได้นะผู้หญิงอาจจะตอนนั้นอาจจะไม่ได้มองเรื่องความรวยความจน
ครับ
แต่ตอนนี้เจอผู้ชายที่หล่อกว่ารวยกว่ามีรถเก่งคันลูกก็อาจจะเปลี่ยนใจไปได้
อืม
ก็ไม่เป็นไรเข้าไปได้ดีแหละพี่จะเป็นครูจนๆก็ไม่รู้จะทำยังไง แต่ในขณะที่ ก็ในระหว่างทำใจอ่ะ
ครับ
พีทก็สอนเด็กอยู่ ก็มีผู้ปกครองเด็กคนหนึ่งอ่ะ ก็มาบอกว่า ลองไปหาเมย่าสิ เมย่าทองใบอ่ะ
อืม ครับ
อย่าว่าฉันเสื้อกันนะขอโทษนะคะ เห็นรักกันดีดี ตัวแทบจะติดกัน
อืม
พูดกันดีดี อยู่กันเหมือนกับ รักกันมากมายนะอยู่ดีเลิกกัน
ครับ
มันต้องมีอะไรแน่นอนเลย เราไปหา แม่ย่าทองใบเนี่ยก็ช่วย หลายคนแล้วนะ บางทีก็อาจจะช่วยทันก็ได้นะ
ครับ
ข้อพันนี้ถ้าไม่เชื่อไม่รู้หรอก ไปเถอะ ก็เขาทักมาก็ลองไปดูนะแม่ย่าก็ทักเลย ทักว่าผู้หญิงนะ เขาตอบว่า แฟนแก คำแรกเลยที่ว่าแฟนแกมันโดนข้องจากผู้หญิง
อืม ครับ
โดนข้องจากผู้หญิง เฮ้ยโดนข้องจากผู้หญิงใช่หรือวะ
อืม
พีทคิดในใจใช่หรือวะ ผู้หญิงทำข้อง
ครับ
ทำเสน่ห์ลวงหัวใจ เสน่ห์นี้เขาเรียกว่าเสน่ห์ลวงหัวใจ แล้วก็ส่งไปให้หมอผีทำพิธีบังสติ พิธีบังสติคืออะไรวะ
อืม
พอพิธีบังสติก็เหมือนลบความทรงจำ
อืม
ของคนที่รักออก
ครับ
นอกจากลบความทรงจำไม่พอนะฮะ พวกนี้ไม่ลบแค่ความทรงจำ แต่ทำให้เกลียดคนที่เคยรักไปเลย
อ้าว
จนตาไม่เห็นความจริง
โอ้โฮ เออครับ
พีทก็ คิดในใจว่า ไม่น่ามาเลยมาฝากคนแก่เลอะๆเทอะๆผู้หญิงอะไรจะทำข้อ
อืม
แต่เป็นผู้ชายก็ได้จะฝ่ายคืนมากกว่า พี่เก้วันหนึ่งพี่เก้ก็โทรมาเสียงสั่นเลยพี่เก้โทรมา พีทรีบมาเร็ว
เออ
มาเลยมาเลยมาเลยพี่ พีทรีบมาเจอพิมพ์แล้ว
เออ
พีทดีใจที่เจอพิมพ์
ครับ
แต่ภาพที่เห็น ก็คือสถานที่เจอ ก็คือโรงพยาบาลครับ
อา
ภาพที่เห็นคือพิมพ์นอน อยู่กับเตียงโรงพยาบาล สภาพคือขอบตาดำผิวหนังแห้งกร้านผอมจน แก้มตอบ แล้วก็ ผู้หญิงจากเคยมีน้ำมีนวลนะ
ครับ
แล้วก็กลายเป็นตัวแห้งๆแล้วพี่เก้ พี่ก็ถามพี่เก้เลยพี่เก้บอกว่าพิมพ์สวย แล้วทำไมเป็นอย่างนี้
อืม
ทันทีที่เห็นหน้าพี่ ถามพี่เก้เสร็จก็รีบโผล่เข้าไปกอด ด้วยความคิดถึง
ครับ
ด้วยความรักด้วยความสงสารไม่สนใจรูปร่างหน้าตาที่น่ารังเกียจ ของพิมพ์เลยตอนนี้
อืม
ทั้งดำทั้งแห้งทั้งกร้าน
ครับ
แต่สายตาที่พิมพ์มองพีทมา เป็นมองด้วยความรังเกียจขยะแขยงรำคาญ
อืม
ไป แล้วก็ไล่ไปไปไป
เออ
เป็นใครเนี่ยไปให้พ้นเลย พีทก็เลยตัดสินใจครับ พาพิมพ์ ออกจากโรงพยาบาลนะ
ครับ
บอกว่าจะไปรักษาตัวที่บ้าน แต่พิมพ์ไม่ได้ไปรักษาตัวนะครับไปหาบ้านแม่เฒ่า
อืม
แม่ยาเนี่ยแหละ แม่ยาช่วยถอนคุณไสยให้ที
ครับ
ก็ แม่ยาก็ใส่หัวละ เป็นหนึ่งขนาดนี้ ยังพามาอีกไปโรงพยาบาลเถอะ พอผมเพิ่งออกจากโรงพยาบาลเนี่ย มาหากูก็ไม่ให้หรอกกูตรงๆเลยนะสภาพเนี่ย พี่ก็ แม่ยาครับ ขอแค่ จำผมได้ก็พอ ไม่ต้องกลับมาก็ได้ ผมจำใจได้แล้วก็ แม่ยาก็บอกจับให้ดีนะ มึงเลือกเองแบบนี้ แล้วก็ใช้ไม้ที่เป็นไม้พรมน้ำมนต์อะเนอะ เป็นคล้ายๆการมะยมอะ
อืม
ตีไปที่เก่าป้อง ที่เหมือนดิ้นทุรนทุรายร้องไห้
ครับ
เจอกระทั่ง อยู่ดีๆก็จำได้
อืม สติกลับมา
เราอะ
อา
เราพีชช่วยด้วย พีชช่วยด้วยไม่มีแรง ก็จับหน้าพีชพีชร้องไห้ทำไมพีชเป็นอะไร
ครับ
พีชก็ดีใจนะที่พิมพ์จำหน้าได้
อืม
สติก็มาช่วยเลยจากจำกันไม่ได้เพราะว่า พิมพ์ก็อยู่ดีทำไมฉันถึงไม่มีแรงทำไมฉันถึง โอ้ย จำใครไม่ได้เลยทำไม เป็นอย่างนี้
อืม
ก็พีทก็น้ำตาซึมไปนะก็บอกว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ผมอยู่ตรงนี้แล้วนะพิมพ์ป่วยนะ
ครับ
ป่วยหนักเลยนะ มันพอป่วยหนักมันก็จำอะไรไม่ได้ไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไร ที่ผมอยู่ตรงนี้มันยัง มีผมอยู่ไม่ต้องเป็นไรหรอกนะ
อืม
พิมพ์ก็พยักหน้า ก็พยักหน้าได้แค่นั้นนะจบ ก็จบแล้วพยักหน้าสุดท้ายก็พิมพ์ก็คือ ยิ้มน้ำตาแล้วก็จะช็อกหมดสติไป
อา
พีทก็ไม่รู้จะทำยังไงก็ด้วยความขาดสติก็ ใครทำอะไร ใครทำอะไรพิมพ์ เขย่าตัวแม่เท้าก็บอก แม่เท้าก็ด้วยความแบบหวาดกลัวด้วยคนสติหลุดตอนนั้น ก็บอกว่า มึงไปท่ารู้นะ บ่อแก้วด้วยไอ้บ่อแก้วท้ายวัด ก็ไปคาดคันไอ้บ่อแก้ว ใครเป็นคนทำคุณไส
อืม
บอกมาเลย ก็แน่นอนเลยก็มีผู้ชายผู้หญิงตามมา ผู้หญิงที่ทำคุณไสอ่ะ ก็คือพี่เก้ครับ
อา
พี่เก้ที่ คอยบอกพีท ในงานศพของพิมพ์ พีทก็เจอพี่เก้ พีทรู้จักหมอแก้วมาแล้วว่าพี่เก้มีส่วน พี่เก้ก็สารภาพ เลย สารภาพความผิดไม่พอ ก็สารภาพสิ่งที่สารภาพที่ทำให้พีทอึ้งก็คือ พี่เก้สารภาพรักพีทครับ
อ้าว
ว่าแอบชอบพีทมานานแล้ว
ครับ
เพราะว่าพีทเนี่ยเป็นคนในเครื่องแบบนะ
เออๆ
เป็นผู้ชายธรรมดาที่แรกก็ตอนก่อนจีบพิมพ์เนี่ย ก็คิดว่าทั้งคู่จะได้กัน และเราสักคู่ ก็ไฟว่า ก่อนกับพิมพ์ได้กัน แล้วพีทก็คงหันไปชอบพี่เก้แหละ
อืม
ก็เชียร์พิมพ์กับกรมาตลอด
ครับ
จนกระทั่งไม่รู้ว่า ไม่รู้ทำไม พิมพ์ถึงมาชอบ พิมพ์ถึงมาชอบกับพีท
เออ
สุดท้ายก็ ด้วยความอิจฉาริษยานะ
ครับ
ก็แนะนำให้ก่อนพาก่อนมาหาหมอแก้วเพื่อทำพิธี ทำคุณใส่พิมพ์ให้พิมพ์รักให้พิมพ์รักพิมพ์โลกก่อน
อืมๆ
จบเลยนะฮะ
อา
ทีนี้
ครับ
ทีนี้นะฮะ
อืม
พีทก็ตะโกนว่า พีทก็อยากจะเจอก่อนนะฮะก็อยากจะ เอาชีวิตนะฮะ ตัดสินใจฮะ เอาเงินก้อนสุดท้ายนะฮะเงินเดือนก้อนสุดท้าย ไปซื้อปืนครับ
เอยเอยเออ
ก็บอกว่าแกเอาคนชีวิตคนที่ฉันรักไป
เออ ครับ
มึงจะต้องเจ็บกว่านี้
อืม
ก็ในระหว่างที่บรรจุปืน ตั้งใจแล้วตายหมดแหละหมอแก้ว ไอ้ก่อน นะ ก็มีเสียงผู้หญิงร้องไห้แว่วมา บอกว่า เป็นเสียงผู้หญิงแก่ๆนะบอกว่า
ครับ
ใครที่จมแค้นย่อมจมไปกับพร้อมบาป
อืม
พีทรู้ทันทีว่าคือ เมย่า มาเตือนสติ แต่พีทก็บอกว่า ผมแค่อยากให้เธออยู่ใกล้ๆแค่นั้น
ครับ
ผมแค่อยู่ใกล้ๆแค่นั้นแล้วจะไม่ทำอะไรใคร เมย่าก็บอกอ่ะ มึงเลือกเองก็ มึงเลือกเองนะ หลังจากพิมพ์ตายไปแล้วหลายเดือนนะ
ครับ
พีทก็ไม่ได้ตามล้างแค้น หมอแก้วพี่เก๋ หรือว่าก่อนเลย
อืม
เขาก็ เงียบก็ไปอยู่ที่วัดนะ ไป ถือศีลอยู่ที่วัดแต่ในขณะเดียวกันนะฮะ ไอ้ ก่อน ใช้คำว่าไอ้ก่อนแล้วกันนะฮะ
เออ
ชายลึกลับที่แอบหลงรักและเป็นต้นตอของการทำของใส่พิมพ์เธอ
ๆอา
ก็เริ่มฝันร้ายทุกคืน
ครับ
ฝันว่าอยู่ในห้องมืดมีเงาผู้หญิงผมยาวมายืนก้มหน้า และค่อยๆเงยหน้าด้วยใบหน้าเละ
อืม
เป็นเลือด เขาก็จำได้ว่าเป็นพิมพ์
ครับ
แล้วทุกคืนไอ้กรก็ต้องนอนดิ้นแล้วตื่นมาก็ เจอมีดปักอยู่บนเตียงข้างเตียง ฝันไปว่ามีมืออะไร บางอย่าง ล้วงมาที่คอห้อยแล้วก็ซิบเขาว่ามึงรู้ไหม มึงจำได้ไหมว่ากูตายเพราะใคร
อืม
กูจำได้แล้วว่ากูตายเพราะใคร อยู่อย่างนั้นทุกคืนทุกคืนทุกคืน ก่อนเริ่มบ้านะ
ครับ
จากคนรอก็ไม่ไหวครับ หมอพี่ก็ช่วยอะไรไม่ได้เพราะว่าของนี้มัน เคยใช้ใส่คนอื่นถูกพี่ของคนนั้นย้อนกลับ
อืม
มาใส่กับมัน
ครับ
ใส่มันเอง ก็คือนอกจาก พี่ของพิมพ์แล้วก็ยังมีพี่ที่ เคยเล่นงานพิมพ์
อืม
ยิ่งกลัวก่อนยิ่งกลัว ก่อนยิ่งขาดสติข้อกันไปก็เริ่มย้อนแรงขึ้นเรื่อยๆ
ครับ
จนกระทั่งลืมชื่อตัวเองพูดอยู่แค่
เออ
พีทพิมพ์พีทพิมพ์ซ้ำไปมาอยู่นั่นแหละ สุดท้ายก็กระโดดลงบ่อน้ำตาย
อ้าว
ในคืนนี้ก่อนตายมีคนเห็นก่อนยืนคุยกับใครสักคนหน้าบ้าน
ครับ
แต่พอไปย้อนดูกล้องวงจรปิด ชาวบ้านบอกไอ้ก่อนมันยืนคุยอะไรอยู่ไม่รู้ กับใครสักคนหน้าบ้าน
เออ
ของมันคนที่เห็นเหตุการณ์นะ แต่พอย้อนไปดูกล้องวงจรปิด ปรากฏว่ามันยืนพูดอยู่คนเดียวครับ
อืมครับ
และในตอนที่มันตายนะฮะ ศพของกร ถือรูปถ่ายเก้าใบหนึ่ง
อืม
เป็นรูปของพิมพ์ กับพีท ที่ยิ้มให้กันในวันแต่งงาน
โอ้
ก็คือมันอาฆาตพยาบาทมากจนกระทั่ง เก็บรูปนี้ไว้ด้วยความตรอมใจ
ครับ
นะครับ เขาบอกคนที่แย่ง ตายด้วยใจที่ถูกลืมแต่คนที่ทำก็ตายด้วยใจแหลกสลายอยู่ดี
ครับ
นะครับเพราะคนทำข้องนะ
อืม
เพราะข้องที่แรงที่สุดก็คือข้อง
อืม
ที่ผูกด้วยความรัก ของคนดี
ครับ
และของที่ย้อนกลับมาแรงที่สุดก็คือ ของที่ ทำลายคนรักแท้
อืม
ก็เมื่อก่อนจบชีวิตลงนะฮะ หลายปีผ่านไปนะ พีท ตอนนี้โดนไล่ออกจากครูละ
ครับ
กลายเป็นคนเล่ร่อน
อา
อาศัยข้าววัด แล้วก็เป็นโรคซึมเศร้าตลอดเวลาซึม
เออ
เศร้า อยู่อย่างนั้น
ๆครับ
อยู่ในวัดเล็กๆอาศัยข้าววัดกินไปเรื่อยๆนะฮะ
อืม
แต่เวลาคนที่เหมือนคนบ้านะที่ ผมยาวกระเซิง นะฮะ
อืม
สิ่งที่ ถ้าไปดูที่คนนอนนะฮะ ที่นอนของที่พระเขาเจียดไว้ให้นอนตรงศาลาตรงอะไรเนี่ย ถ้าไปดูใกล้ๆก็จะเห็นแบบ เป็นกระถางธูปนะ
อืม
เป็นกระถางธูปแล้วก็มีรูป หนึ่งวางอยู่
เออๆ
เป็นรูปของพิมพ์นะครับ
พิมพ์อา
พีทเนี่ย จุดธูปเรียกวิญญาณพิมพ์ทุกคืน
ครับ
ไม่ปล่อยวิญญาณพิมพ์เลย แล้วก็เงาผู้หญิงเวลากลางคืนก็จะบางคนก็เห็นเงาผู้หญิงผมยาว จะมาปรากฏใกล้ๆกับพีททุกครั้ง
อืม
แม่ย่าก็มาเยี่ยมพอพูดประโยคสุดท้าย กับพีทว่า บางทีเนี่ยคำสาป คนก็ได้ยินกันนะว่า
อืมๆ
คำสาปไม่ได้ถูกปล่อยมาจากคนอื่นหรอก คำสาปไม่ได้ถูกปล่อยมาจากปากคนอื่น แต่มาจากใจของตัวเองนะพีทเอ้ย
อืม
เพราะว่าความรักที่ไม่ยอมวางเนี่ย คือคำสาปที่แรงที่สุด
ครับ
สุดท้ายก็คือ พีทก็ยัง
ครับ
กอด รูปถ่ายของพิมพ์อยู่อย่างนั้น แล้วก็ มีเงาหนึ่งก็มากอดเขาตลอดไป
อืมอืม
จนกระทั่ง ด้วยความเป็นโรคซึมเศร้า
ครับ
คำพูดที่เตือนสติของแม่เฒ่า มันทำให้ว่าอยากจะปลดปล่อยวิญญาณพิมพ์ไปได้แหละ แต่ด้วยความที่ตัวเองเป็นโรคซึมเศร้าด้วยคิดอะไรไม่ได้อยากปล่อยวิญญาณ ได้ปล่อยวิญญาณแล้วก็เผารูปของพิมพ์
อืม
ที่เข้าจุดธูปเรียกทุกคืนทุกคืนเผาทิ้งไป
ครับ
นอกจากเผารูปพิมพ์แล้วนะฮะก็ เผาตัวเองตามไปด้วยนะน้ำมันเบนซินราดตัว
โอ้ ย
สุดท้ายก็ จบด้วยคำพูด ของแม่เฒ่าทองใบ ด้วยคำพูดที่ว่าความรักที่ไม่ยอมวางคือคำสาปที่แรงที่สุดครับ
อืมอืม
จบแต่เพียงเท่านี้ครับพี่เป้
โอ้ พี่ม่อนเดี๋ยวเราจบพี่ทานยาพักผ่อนนะเสียงอู้อี้มากนะครับแต่ว่าพอจะจับใจความได้คือมันเกี่ยวกับ
<laughs>
ที่จริงแล้วอะคนที่ในเรื่องเนี้ย ไม่ได้มีปมด้อยไม่ได้มีอะไรที่มันแย่เลยนะ แต่เพียงแค่เกิดความอยาก
ครับ
เอาชนะ อยากจะ คิดจะได้โดยที่แบบอิจฉาริษยา รวมถึงการใช้ สิ่งที่เราเรียกว่า สายดำมนต์ดำนะครับไปทำให้เขามารักเรา
ครับ
เนี่ยการบังคับให้คนที่เราไม่ชอบ การที่บังคับให้เขามาสนใจเราโดยใช้สิ่งแบบเนี้ย สุดท้ายครับมันไม่สมหวังมันอยู่ได้ไม่ยั่งยืนไม่ยาวนานนะฮะมันก็จะย้อนกลับหาตัวเอง แล้ว มันก็กลายเป็นอย่างที่พี่ม่อนบอกเลยมันคือคำสาปที่ตัวเองยังติดอยู่ยังไม่ไปไหน เชื่อเถอะเชื่อเถอะต่อให้เขาตายไปพี่ม่อนเขาก็ยังไม่หลุดพ้นนะเขาก็ยังอยู่แบบนั้นน่ะ
ใช่ครับผม
ใช่ไหมเพราะว่า
ใช่ฮะ
ตอนที่มีชีวิตอยู่เขาก็อยากจะได้ สิ่งที่ต้องการแต่พอตายไปเห็นไหมพอตายก่อนที่เขาจะตายเขายังไม่ปล่อยวางอ่ะ
ครับผม
เออ นะครับคือการที่เราไปทำให้ใครรักก็แล้วแต่โดยวิธีที่เขาไม่ได้ยินยอม จะเป็นทางตรงหรือทางอ้อมก็ดีนะนั่นคือ โคตรบาปเลยนะ
ครับ
เออนะครับ
พอดีจะบอกว่าเมื่อกี้ ต้องขอโทษทีนะฮะ
อืม
มันมีน้ำมูกขึ้นจมูกตลอดเวลาไม่รู้เป็นยังไง
นั่นแหละเสียง <chuckles> ครับ
ในตอนนี้ให้แล้วครับอยู่ดีพอเราจบก็ให้เลย
เออสิผมตั้งใจฟังแบบมากๆนะคือเออนะครับ
ผมก็พยายามนะ จริงๆผมจะสูดน้ำมูกตลอดเวลาก็ไม่ดี
อืมพิมพ์
น้ำมูกมันขึ้นใช่เลย เนี่ยกราบขออภัยด้วยครับ
อืม
ขอขอบคุณพี่เป๊ะเป็ดนะครับ ก็ขอให้อวยพรเหมือนเดิมนะ
ครับ
มีโชคมีลาภสุขภาพแข็งแรงนะ ขอให้ พบแต่สิ่งดีๆ
อืม
แล้วก็ขอให้ผู้ฟังช่องก๊อกก๊อกทุกท่าน
ครับ
มีความสุขความเจริญสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ